อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อบ้านพร้อมโรงงาน หากคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ บ้านร่มรื่นน่าอยู่อาศัย สวยงามถึงขั้น นิตยสารบ้านและสวนต้องมาถ่ายทำ โรงงานสร้างเสร็จใหม่ พร้อมใช้งานได้ทุกเมื่อ ต้องการขายราคาพิเศษค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากความต้องการขยายฐานการผลิตหมูหยอง กุนเชียง จากโรงงานเก่า จึงสร้างโรงงานใหม่ บนเนื้อที่ 2 ไร่ ที่ตำบลนาสร้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม พอสร้างเสร็จเท่านั้นแหละ ลูกหลานก็ไปเรียน ไปทำงานต่างประเทศกันหมดเลย ไม่มีใครสืบทอดกิจการ อีกทั้งเจ้าของก็มีอายุมากพอสมควรแล้ว หากขยายกำลังการผลิตอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง ก็เลยประกาศขายด้วยประการฉนี้ โรงงานพร้อมบ้านพักที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้และไม่ได้เข้าอยู่อาศัยเลย โรงงานมีแผงโซลาร์เซลล์สีเขียวนะคะ แล้วก็บ้าน 3 ชั้นมีครัวด้านนอกเป็นครัวไทย และครัวด้านในเป็นครัวฝรั่ง ภายนอกเนี่ยมีสวนหย่อมร่มรื่นน่าอยู่อาศัยมากเลยอะค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่นัดนะคะ ก็ 093 949 1549 ค่ะ